ช่วงวันหยุดยาวๆแบบนี้เราจะมาเปลี่ยนก๊อกธรรมดาให้สั่งเปิดปิดได้จากมือถือ อุปกรณ์ที่ว่าก็คือ Water Timer นะครับ ในท้องตลาดก็มีให้เลือกหลายแบรนด์เลย แต่ว่าผมจะใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ภายในกล่องก็จะแถมอุปกรณ์สำหรับชุดรดน้ำในสนามนะครับ รวมไปถึงเทปพันเกลียวด้วย ตัว Water Timer ของแบรนด์นี้นะครับ จะมีแบบ 1 หัวและแบบ 2 หัว ซึ่งเราสามารถสั่งงานได้อิสระทั้ง 2 หัวเลยนะครับ แต่ในวิดีโอนี้ผมจะสอนการใช้งานแบบ 1 หัวก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องซื้อเพิ่มก็คือถ่าน AA 2 ก้อน ตัว Water Timer เองก็มีตัวกรองตะกอนติดมาให้ด้วยนะครับ ด้านบน วิธีเปิดใช้งานอุปกรณ์นะครับ กดแช่ที่ปุ่มประมาณ 3-5 วินาที จนมีไฟกระพริบสีเขียวขึ้น ส่วนการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ ใช้เทปพันเกลียวพันที่ตัวก๊อกสนามก่อน จากนั้นถึงจะเอาตัวอุปกรณ์เข้าไปยึดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองหมุนเปิดที่ก๊อกสนามนะครับ จะเห็นว่าน้ำไม่ไหล แต่ถ้าเรากดปุ่มเปิดใช้งานน้ำก็จะไหลได้ปกตินะครับ แอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับสั่งการใช้งานนะครับ ก็คือ Smart Light หรือว่า Tuya แต่ถ้าเพื่อนๆหาแอปพลิเคชันไม่เจอให้เปิดดูในคู่มือนะครับ จะมี QR code ให้โหลดสำหรับฝั่ง Android และฝั่ง iOS เมื่อแอปพลิเคชันนะครับค้นหาอุปกรณ์เจอก็จะเด้งเป็น pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ ระหว่างนี้ก็รอให้ตัวแอปพลิเคชันนะครับทำการติดตั้ง device เข้าตัวแอปนะ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะต้องสั่งงานด้วยบลูทูธเท่านั้น ไม่สามารถสั่งงานผ่าน Wi-Fi ได้ แต่ในกรณีที่เราต้องการให้สั่งงานผ่าน Wi-Fi ได้จำเป็นที่จะต้องซื้อ Bluetooth Gateway เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เราถึงสามารถสั่งงานแบบ Wi-Fi ได้ ถ้าให้อธิบายในคลิปนี้น่าจะยาวเกินไป เดี๋ยวผมติดไว้ก่อนนะครับ รอบหน้าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีการสั่งงานแบบไหนบ้าง หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ไอคอนของตัวอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ฟังก์ชันการทำงานของแต่ละแบรนด์ก็จะแตกต่างกันนะครับ แล้วในกรณีที่เราอยู่นอกบ้าน เราจะสั่งการใช้งานได้ไง เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เราสามารถเซตค่าไว้ได้ ปุ่มสีฟ้าตรงกลางเป็นปุ่มที่กำหนดว่าต้องการให้มันรดน้ำกี่นาทีต่อครั้ง ส่วนที่ผมชอบมากที่สุดของแบรนด์นี้ก็คือปุ่ม Weather Delay เราสามารถตั้งค่าไม่ให้รดน้ำได้ในกรณีที่ฝนตก จะเป็น 1 วัน 2 วันหรือ 3 วัน สามารถกำหนดได้เลยครับ หรือเราจะตั้งค่าการรดน้ำได้ ว่าแต่ละวันเราต้องการให้รดน้ำช่วงเวลากี่โมง หรือจะให้รดกี่นาที จะตั้งเป็นรายสัปดาห์หรือรายวันก็สามารถทำได้เลยครับคราวนี้เพื่อนๆก็สามารถเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศได้ โดยไม่ต้องห่วงแล้วว่าต้นไม้เราจะตาย แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะสั่งงานเมื่อเราอยู่นอกบ้านก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราต้องซื้อ Bluetooth Gateway เพิ่ม อันนี้ผมขอติดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมาสอนวิธีการใช้งานอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการทำงานเจ้าอุปกรณ์นี้ให้ดูนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ผมขอเอาแอปพลิเคชันเข้ามาติดค้างไว้ตรงหน้าจอนะครับ อาจจะดูยากนิดนึง นี่คือสวนเล็กๆข้างบ้านของผมเองนะครับ ผมทำการติดตั้งสายพ่นหมอกเอาไว้นะครับ จะลองกดคำสั่งปุ่ม play สีฟ้าทางขวามือนะครับ เมื่ออุปกรณ์เริ่มทำงานนะครับ มันจะมีข้อความเด้งเตือนบอก ว่าตอนนี้กำลังอยู่ในสถานะอะไร เปิดอยู่หรือปิดอยู่ เดี๋ยวผมจะลองกดปิดให้ดูนะครับ หลังจากกดปิดจะเห็นว่ามันก็จะหยุดทันทีเลย คราวนี้เราก็สามารถไปเที่ยวหลายๆวันได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าต้นไม้เราจะตาย และอุปกรณ์ตัวนี้ยังมีข้อดีคือตัว Weather Delay ในกรณีที่ฝนตก ตัวระบบรดน้ำก็จะไม่รดน้ำซ้ำอีก สามารถข้าม skip ไปได้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ